โอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Junior Adventure กันนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับปื้มกันนะทุกคนปื้มชื่อว่า ไอ พี The Kingdom อะไรวะเนี่ยเออช่างมันเถอะซึ่งวันนี้เราอยู่กันในแบบ Speed Draw โอ้มันขึ้นมาพอดีเลย Speed Draw นะทุกคนจะแบบที่แบบสร้างเร็วสร้างตามที่มันบอกอะไรนะทุกคน อ่าเนี่ยให้สร้างตามที่มันบอกเนี่ย theme glasses
แว่นตา
glasses
แว่นตา
เออแว่นตาใช่แว่นตานะครับทุกคนมาเราจะมาวาดแว่นตากันคือแว่นตามันก็วาดได้ง่ายอยู่แล้วนะเราวาดแว่นตาไงวะเออแล้วผมเป็นคนใส่แว่นตาถ้ากูวาดแว่นตาไม่ได้กูจะโดนด่าไหมเนี่ยเนี่ยแว่นตาแค่เนี้ยมันก็จบแล้วมันมันมีอะไรยากกว่าแว่นตาโอเคนะทุกคนพอเราวาดแว่นตาเสร็จแล้วเราก็จะมาระบายสีเราก็สร้างตามนี้ทุกคนจับเวลาให้เหมือนแบบเคยเห็น Build Battle เซิร์ฟเซิร์ฟ Minecraft ไหมเออประมาณนั้นนะประมาณ Build Battle นะทุกคนจะเป็นแบบนี้
เย่เสร็จแล้วว่าเสร็จแล้ว ผมจะไม่บอกนะว่าไหนเป็นรูปของอันนี้พี่คิดว่าสวยอันไหนสวยพี่ก็อันนี้เลย
โอเคได้ได้ได้เออมันไม่ขึ้นชื่อให้หรือไง
ใช่มันไม่ขึ้นชื่อให้
อ๋อเออแต่ Minecraft ปกติมันจะขึ้นชื่อให้อันนี้ palette ตัวนี้แปลว่าจานสีนะท่านผู้ชมมันจะมีแบบให้เลือกสีอะไรอย่างนี้
ผมอะ แต่ของผมเป็นภาษาไทยเลยผมก็เลยอ่านออก
ของพี่เป็นภาษาอังกฤษ
ล้วนๆอ่ะ แค่ส่วนนั้นน่ะ
อืมไม่เป็นไรเราอ่ะเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ไม่อะพี่เขาสอบได้ได้อังกฤษได้เกรดสอง
อะไรอะไรเกรดสองอะไรผมเนี่ยเก่งอังกฤษที่สุดในห้องอ่ะรู้ไหมกูได้เก่งอังกฤษขนาดนี้ว่าสาวๆเนี่ยทักมาขอเอ้ยจูเนียร์ครับข้อนี้ตอบอะไรอ่ะโอ้สาวๆทักมาประจำเลยบอกเฮ้ยจูเนียร์สุดยอดเก่งอังกฤษจังเลยอ่ะ
ข่าวว่า นี่หว่า
อะไรนะ
ได้ข่าวว่าเพื่อนผู้หญิงไม่ใกล้เลยนี่หว่า
ฮะไอ้มึงบูลลี่กูมึงจำไว้มึงจำไว้นะอย่าอย่าให้กูได้พูดนะคือแบบผมได้เก่งภาษาอังกฤษมากเลยเนาะขนาดครูฝรั่งยังฟังมันแบบโอ้โหยกนิ้วให้เลยอู้ยูเก่งอังกฤษมากเลย
นิ้วกลางใช่ปะ
นิ้วโป้งสินิ้วกลางอะไรพูดจาอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
อ๋อคนอังกฤษน่าจะพูดกับพี่ว่าซักไหมดิ
ไม่เขาบอกอู้ you good you good fuck you go away ไอ้เขาพูดอย่างเงี้ย
ไปว่าเสร็จละไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยลืมเติมหมวกให้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะ
เอาละเสร็จมาดูซิว่าใครจะได้คะแนนการวาดแบบรวดเร็วเก่งที่สุดโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยเชี่ยเฮ้ยอันนี้สุดยอดอันนี้สุดยอดผมให้สองดาว
ให้หนึ่งดาวเลยครับพี่
คือมันจะไม่ว้าวอ่ะ
ให้หนึ่งดาวเลยครับพี่
อ่ะ โอ้โหอันนี้แม่งนะเฮ้ยนี่สามดาวดีกว่าอันนี้ให้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย
อันนี้ก็ อันนี้ก็ให้ อันนี้ อันนี้ผมว่ามันเป็นแว่นพี่จูเนียร์ให้สองกัน
เหรอพี่ไม่ได้ใส่แว่นสีขาวพี่ใส่แว่นสีดำ
ไอแว่น
อ่าอันนี้ไอ้ปื้มอันนี้มึงทำใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
น่าน่าอย่าคิดว่ากูไม่รู้โอ้ อันนี้กูชอบ โอเคโอเคเข้าใจละ เฮ้ยอันนี้มึงวาดกูปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันเมื่อกี้ฝีมือไอ้ปื้มเหรอใช่เหรอ ใช่ปะ
เดี๋ยวดูเอง เดี๋ยวดูเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมไม่ได้วาดนะครับอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับผมผมอันเมื่อกี้สวยๆอ่ะไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของกูกูไม่รู้เรื่อง
อันนี้แว่นพี่จูเนียร์แน่นอนผมให้สิ
ขำกูขำไม่รู้เมื่อกี้ อะไรเสร็จแล้วกูชนะก็คือ อ้าวไอ้ปื้ม <laughs> โอ้คนนี้ได้ขนาดนี้ นะครับท่านผู้ชม
ลองดูดิว่าผมได้ที่เท่าไหร่
โอ้ได้ที่สี่ ดูสิมันวาดอะไรอยากเห็นอ่ะมันมันดูของกันไม่ได้เหรอว่ามันวาดอะไร
ไอ้ไอ้ที่ผมไอ้ที่พี่บอกว่าชอบอะของผมเอง
อ๋อไอ้ที่วาดมันอยู่นิ้วกลางใช่ไหม
ใช่
เอาดีๆวาดกูป่ะเนี่ย
ใช่ผมว่าพี่
โอ้จัด ได้ได้ได้
พี่ทำอะไร search อะไร
ไม่ได้ search อะไรคีย์บอร์ดเฉยๆคีย์บอร์ดเสียงมันดังนะใช้ blue switch เอาละมาด่านรอบต่อไป รอบนี้เราจะได้สร้างการ์ตูนอ๋อการ์ตูนการ์ตูนอะไรการ์ตูนผู้ใหญ่เหรอเฮ้ยมันเรียกว่าการ์ตูนอะไรดีวะ วาดรูปไปอ่าชินจังชินจังผมวาดชินจังดีกว่าท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเราจะมาวาดชินจังกันวันนี้ เราก็ใช้สีดำก่อนวาดได้เป็นหน้าชินจังทำไมมันหนาจังวะ ไอ้ปื้มมันจะวาดอะไรเนี่ย
ไม่ไม่รู้ไม่บอก
เดี๋ยววาดเดจูเนียร์อีก เราวาดหน้าชินจัง เสร็จแล้วเราก็ลงสีครีมแบบนี้
น่า
ใหญ่ๆหน่อยปึ๊บเราลงสีครีมให้เรียบร้อย มันไม่เหมือนหน้าคนเลยอะ แล้วก็วาดตา จมูก เสร็จแล้วเราก็วาดชินจังมันใส่เสื้อสีแดงใช่ไหมเราก็เลยจะให้มันใส่เสื้อสีแดงฟืบแบบนี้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  นี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้ อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บกางเกงมันสีเหลืองใช่ไหมแล้วก็เอาสีเหลืองมาแล้วก็วาดระบายระบาย ระบายระบายขึ้นมานิดนึงเสร็จแล้วเราก็เติมขาเข้าไปโดยการใช้สีครีมฟืบฟืบ แบบนี้ แล้วผมมันจะออกดำๆข้างบนใช่ไหมเราก็เติมสีดำเข้าไปฟืบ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  แบบนี้เสร็จแล้ว
โอ้เจ้าใช้มือหรือใช้
ตีน ใช้ตีนกระมังเจ้าคะ
นี่บอกอะไรทุกคนต้องภูมิใจในตัวกู
เราไม่มีใครภูมิใจตัวพี่หรอก
ทำไม ทำไมกูมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีใคร
ที่ที่กูไปทำอะไรให้ไอ้ปื้มโกรธแค้นเคืองโกรธโทษชั้นใดกูวะเนี่ย
จำเรื่องเมื่อสองปีก่อนนะ
ทำไม
ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องยุ่งไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นอีกต่อ
อ๋อจ่ายดอกแล้วไม่คืน ก็ถ้ากูไม่ให้มึงเผาบ้านแล้วจะกูจะทำยังไงฮะ
บอกว่าแน่จริง เดี๋ยวผมจะปั่นจักรยานไปบ้านพี่
มาเลยมาเลยกูไม่ต้อนรับ
เอา ปั่นมาสักไกลโอ้
ปั่นมาทำไมใครบอกให้มา
ก็ผมจะมาดูงานไง
ดูอะไรดูอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
เออ อะไรของเขาวะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะเขียนคำว่าชินจังลงไปดีกว่าไหม
อย่าถาม <laughs>
นี่แบบนี้เอ้ยเดี๋ยว นี่ชินโนสุเกะแค่นี้แหละจบฮะ
No
แค่ <laughs> นี้ง่ายมาก เรามาดูกันสิว่ารอบนี้เราจะได้คะแนนกันเท่าไหร่เอออันนี้มันตัวเฮียอะไรวะ
กูรู้พี่ผมรู้ผมรู้
อะไร
มันคืออะไรนะ
ปื้มบ้านเหรอ เอาเยี่ยมทำไมอะ อะไรนี่มันการที่เด็กมึงขำทำไม อันนี้อะไรวะ
อะไรวะ
ให้ดาวเดียวเฮีย เห็นแล้วกูไม่มีอารมณ์ให้
เอเลี่ยนเอเลี่ยนสีสีส้มไงพี่
อันนี้อะไรวะ
วัดวัดวัด
อะ อันนี้ของใคร ให้ไหนก็ดีมันสร้างฉากมาด้วยแหมขยันสร้างฉากไปกล่าวไปกล่าว ไอ้ปื้มอันอันอันนี้เองวาดใช่ไหม
ใช่
จริงเหรอ
เออ
มันเคลมผลงานมากยากมากเลย อะไรวะ Cartoon Network อ๋อเฮ้ยอันนี้มันเป็นโลโก้ Cartoon Network อะใช่ไหมเฮ้ยอันนี้อันนี้ให้สี่แต่ก่อนผมชอบดูมากเลย Cartoon Network ไอ้พี่พี่มีแบบเบนเทนอะไรเงี้ย
ผมไม่ตอบเพราะมันไม่เกี่ยวกับการ์ตูน
เฮ้ยอันนี้สวย เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้ให้ให้ให้ห้าเลยให้ห้าดาวเลย
เอ้ยสวย โอ้อันนี้สวยเนาะ
เอออันนี้สวย
อืม
เอาปื้มวาดเหรอ
ใช่
เอามึงเอากลับมาก่อนกูจะลดดาวมึงเอากลับมาก่อนไอ้
เฮียดีแค่ไหนฉันไม่ถุยในงานอะก็ถ้าฉันรู้ว่าเป็นฝีมือมันนะต่อให้มองยังไม่มองเลยทุย
เอา
เดี๋ยวแล้วทำไมไอ้เหี้ยนี่มาได้ เออที่มึงใช้ตาเดี๋ยวมึงใช้ตีนว่าเดี๋ยวมึงดูเอา ขำอะไรขำอะไรกูไม่ขำทุยสวยดี
เสนียดปากกูจริงๆ
ไอ้รูปนั้นผมทำเองสีดำๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
สัตว์เอ้ยเอ๊ะทำไมไม่ได้ทำไมมันไม่ได้ที่หนึ่งวะอุ้ยเมื่อกี้สวยจริง แล้วทำไมไอ้วาดรูปเหมือนใช้ส้นตีนวาดนี่ทำไมมันได้ที่หนึ่ง
เขาชอบนะ
ชอบพี่อะไรวะ
เขาชอบ
มึงมีศิลปะในหัวใจไหมเอเลี่ยน
เขาชอบ พูดถึงเอเลี่ยนก็ต้องผมก็ต้องพูดผมก็ต้องนึกถึงไอ้ตัวนี้อยู่แล้ว
เป็นนักบินในอวกาศเราจะสร้างยานบินนะท่านผู้ชมนะ ผมสร้างไม่ค่อยเหมือนแน่เลย เพราะผมสร้างเพราะผมว่ามนุษย์ต่างดาวไม่เป็น เอาวาด
พี่วาด พี่วาดแบบผ่านร้อนผ่านหนาวมา
วาดอะไรว่าผ่านแล้วผ่านหนาวลวกๆ เหรอ
ไม่รู้
นะอะไรวะ อะไรวะคุณไม่เข้าใจอี มาเราจะมาวาดเอเลี่ยน เป็นนักบินในอวกาศ
ตกหลุมรักพระจันทร์ขนาด
อ่าอะไรต่อนะเราไม่เป็นอ่ะ
ตาลงไหลจนกว่าจะจ่าย
อ๋อน่าลงไหลจนเทกระจาด
What the fuck
กูดัดแปลงกูดัดแปลงก็จะเบาแปลงเพลงอ่ะ พี่โรเบิร์ตสายควันเคยกล่าวไว้ว่ากูแปลงเพลงจนไม่มีเวลาแปลงฟันนะ
พี่พี่
อะไร
ไม่มีอะไรพี่
เอาละเราวาดเสร็จแล้ววาดเอเลี่ยนวาดไงว่าเอเลี่ยนวาดได้เป็นเราต้องวาดหู ตาจมูก อืมย่างงี้เอาไอ้สัตว์มันทับเราก็วาดได้มันทับทับไปเลยดีกว่า เหี้ยอะไรกูเนี่ย โคตรเหี้ยเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมวาดโคตรเหี้ยเลย นี่เราต้องแก้งานนิดหน่อย เราก็วาดใหม่ละเลงสีเหมือนเอ้ยเหมือนเด็กปสองวาดรูปอ่ะ
ผมจะวาดเอเลี่ยนเป็นสีเขียว
นี่อย่างนี้แล้วก็เติมตาเติมปากเข้าไปวืบแบบนี้มาเสร็จแล้วเราก็จะลงลายเซ็นอันนี้เป็นตัวเมียนะท่านผู้ชมเราไว้อันนี้ตัวเมียแล้วส่วนอันนี้ตัวผู้มีนิดๆก็พอเออแบบนี้
เสร็จละ
เสร็จแล้วแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยววาด <laughs> โอเคแค่นี้แหละเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมนี่คือเอเลี่ยนนะฮะ
เอเลี่ยนมากมันคือเอเลี่ยน
โอเคมาอุ้ยอันนี้อันนี้วาดนิดหน่อยนะแต่สวยมากเลย
เลี่ยนบ้า
ให้สองดาวด้วยความตั้งใจอ่ะ
โอ้เชี่ยให้น้อยจัง
อ่าแสดงว่าไอ้ปื้มวาดตัว ตัว
อันนี้ของพี่แน่นอนเอเลี่ยนตัวเมียไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ของกูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่แน่ๆมันใช่แน่
เอ้ยไอ้นี่อะไรวะ เอฟ ซี ด้วยไอ้เหี้ยให้ให้ ให้สองดาวดีกว่า
ยู เอฟ โอ ไง
ยู เอฟ โอ
เอเลี่ยน
เออเหรอ <laughs> เอ้ยอันนี้อันนี้มันเอเลี่ยนหรือผักใบเขียววะเนี่ยเฮ้ย ให้สองหรือสามเดี๋ยวให้สองแล้วกัน
ผมให้หนึ่งแล้วกัน
ผมเป็นคนได้คะแนนยากนะฮะ อุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้สวยอ่ะชอบสีเขียวด้วย อ่ะ อันนี้ของมึงใช่ไหม
เอาเลย
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้นี่ใช่ไหม <laughs> ไอ้ไอ้นี่กูว่าเน้นขำไม่เน้นสวย
ยังวาดไม่เสร็จเลยพี่
เอออันนี้ให้กี่ดาวดีวะ เออ <laughs> ใครมันว่าอย่างนี้วะเฮ้ยเฮ้ยนี่สวย อันนี้ที่สามดาวเลยให้สี่เลยดีกว่า เฮ้ยแต่ให้สามก็ดีแม่งรอยอยากเยอะ
อืม
ผู้ชนะก็คือ
What the
เฮ้ย คนที่ชนะ
ไอ้รูปเอเลี่ยนสีดำนั่นเป็นคนวาดนะ
ไม่จริงกูไม่เชื่อ
แล้วแต่
เอาทำไมผมได้คะแนนน้อยสุดอ่ะไม่ดีเลยอะไรวะโหนโหวตไม่อ่านกติทำไมกูสาวาแทบตายศิลปะรู้จักไหมกูได้เกรดสี่ศิลปะทุกเทอมทำไมโหวตให้กูน้อยจังวะกูน้อยใจอ่ะ
ที่อะไร สีดำที่มันเป็น เชียร์มึงรู้จักศิลปะหรือเปล่าเนี่ย กูจะลองว่าที่เชียร์ไปดูซิว่ามันจะให้กูไหมอ่ะด็อกใช่ไหมได้ด็อกอ่ะกูว่ามันก็จีล่าเลย
<laughs> วาดยังไงวะหมา วาดได้เป็น
มึงชอบใช่ไหมอย่างเงี้ยมึงชอบใช่ไหม
เอาทำไมเป็นสีดำอยู่วะ
เย่
ผู้ชนะก็คือ กูได้ที่สอง
เย้
ไอ้กูได้ที่สามเฉย
ผมได้ ที่หนึ่งครับ
เฮ้ยเฮียได้ที่สามด้วย
ที่ได้ที่หนึ่ง
โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกันไลค์กันแชร์กัน subscribe และกดติดตามช่อง Junior Adventure ที เอช กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เอามีไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ bye
นี่กูได้ที่ หนึ่ง ผมโหดไหม
เนี่ยดูดิไอ้กดติดตามช่อง Junior Adventure ที เอช เนี่ยสวยสุดนะไอ้ไอ้นี่ขยายช่องนะมามาเอาเล่นเล่นเล่น
ต้องขยะหยอก